สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะพามาดูเครื่องตัดหญ้า NB411 อีกเช่นเคยนะครับ เครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้จะให้เหล็กเกี่ยวสายสะพายแบบ 3 รูมานะครับ ซึ่งเหล็กเกี่ยวสายสะพายแบบนี้นะครับ จะไม่สามารถแบ่งรับน้ำหนักของเครื่องตัดหญ้ากับหางได้นะครับ เพราะฉะนั้นน้ำหนักจะลงอยู่ที่จุดเดียว เนื่องจากว่าจุดนี้นะครับ เวลาเราใช้เครื่องตัดหญ้านะ จะเป็นจุดที่รับแรงหรือว่ารับน้ำหนักของตัวเครื่องและก็หางทั้งหมดนะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นจุดที่จะมีการสึกหรอเป็นลำดับต้นๆนะฮะ เวลาที่เราสะพายเครื่องตัดหญ้านะครับ หางก็จะ คลอนแล้วก็โยกไปโยกมานะครับ ถ้าเรายังปล่อยไว้แบบนี้นะครับ หางของเครื่องตัดหญ้าก็จะสึกเรื่อยๆนะครับ จนอาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ สำหรับการแก้ไขก็จะใช้งบประมาณไม่เกิน 200 บาทนะครับ ก็จะใช้อุปกรณ์เพียง 2 ชิ้นนะครับ ที่ต้องเปลี่ยนนะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกที่ต้องเปลี่ยนก็คือเหล็กเกี่ยวสายสะพายแบบ 5 รูนะครับ สำหรับตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัวล็อกก้านเครื่องตัดหญ้าแบบแบ่งรับน้ำหนักก้านด้วยนะครับ อุปกรณ์ทั้ง2ตัวก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะครับ ราคาก็ขึ้นอยู่กับแต่ละร้านนะครับ ลองเลือกดูนะครับ ครับจากนี้ก็จะเป็นการน็อตหกเหลี่ยมนะครับ จะเป็นน็อตเบอร์ 6 นะครับ ก็ถอดออกทั้ง2ตัวนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนเหล็กเกี่ยวสายสะพายนะครับ แล้วก็ถอดตัวล็อกก้านออกด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ เป็นเหล็กเกี่ยวสายสะพายแบบ 5 รูนะครับ ก็ขันน็อตหกเหลี่ยมให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ใส่ตัวล็อกก้านเครื่องตัดหญ้าแบบแบ่งรับน้ำหนักก้านนะครับ ซึ่งก็จะมีน็อต เบอร์ 10 นะฮะ เอาไว้ยึดกับเหล็กเกี่ยวสายสะพายอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ทำการยึดน็อตระหว่างเหล็กเกี่ยวสายสะพายกับตัวล็อกก้านให้เรียบร้อยนะครับ ขันแค่พอตึงมือนะครับ จากนี้ก็ทำการใส่สกรูแล้วก็ใส่น็อตหางปลาเบอร์ 10 นะครับ เพื่อที่จะล็อกก้านไม่ให้หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เท่านี้ก็จะสามารถยืดอายุการใช้งานของเครื่องตัดหญ้าของท่านได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราทำการทดสอบยกดูอีกครั้งนะครับ จะเห็นว่าหางของเครื่องตัดหญ้าไม่มีอาการคลอนเหมือนครั้งแรกแล้วนะครับ แบบนี้ยืดอายุการใช้งานเครื่องตัดหญ้าของท่านได้แน่นอนครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมช่อง Brush Cutter Story นะครับ สวัสดีครับ